เรายังอยู่กับเกม Call of Duty Mobile อยู่นะครับ ปืนที่เราจะใช้วันนี้นะ จะเป็นปืน M16 เดิมๆเลยนะ แล้วก็มีปรับแต่งนิดหน่อยใส่ scope พันท้าย magazine อะไรประมาณนี้นะ ไปเริ่มกัน วิ่งขึ้นบันได หน้าต่างซ้ายซอง จัดไปสองชุดไม่โดนเลย หนึ่งตัว วิ่งหายไปไหนละ โดนเก็บไปแล้ว เสียงขวา ไม่มี ข้างหลัง สลับแม็ก เสียงวิ่งมา หนึ่งตัว ล่วงคอนแทค สลับแม็ก มีตัวขึ้นไหม เสียงเงียบ สองต่อ
Enemy in sight.
สองชุด สามชุด ล่วง สลับแม็ก ไป วิ่งไปดู ลงบันได
We've taken the lead.
เสียงเงียบมาก ระเบิด สองรอ ไม่มี ขึ้นบันได ขวา
Contact with enemy.
ล่วง สองชุด สลับแม็ก สองชุดประมาณหกลูกนะ ชุดละสาม ล่วง
Hunter killer drone on standby. U A V online.
สลับแม็ก กดสลับแม็กจนชินแล้วเนี่ย
We've taken the lead.
อ่า หูยระเบิด สองล้อ ไม่มี ซ้าย ไม่เข้า เพื่อนเราวิ่งให้ว่อนเลยอะ ดันเลย เตรียมเลยรอ อุ้ย บั๊กวะเนี่ย เอือ ไม่ตาย ล่วงไปซะ สลับแม็ก วิ่ง หลบก่อน ค่อยๆเปิดมุม หนึ่งตัว ลูกค้ามาแล้ว ล่วงไป ควันขโมง หนึ่งตัววิ่งมา วิ่งมาทำไม สลับแม็ก อุ้ยลั่น อยู่ในประตู อืม ล่วง ชนะ รอบนี้ สามสิบต่อสิบเอ็ด มา แมตช์สองยังคงเป็น M16 เหมือนเดิมนะ ลุย สลับ ขว้างระเบิดไปแล้ว บึ้ม บึ้ม ไม่โดนใครเลย ส่องรอ ซ้ายไปเนี่ย นี่ไง ล่วงไป
Killer drone ready for deployment.
อีกหนึ่งตัว ล่วง สลับแม็ก ส่อง เสียงทางขวามือ อุ๊ย
We've taken the lead.
คอนแทค ล่วง
Predator missile awaiting orders.
ทางขวาคอนแทค ล่วง ล่วง สลับแม็ก ไป พื้นน้ำสวยมาก ส่องรอ ระเบิด ขว้างไป ส่อง ล่วง
Hunter killer drone deployed.
เสียงฝีเท้า นี่ไง เจ้าของ ล่วง สลับแม็ก อุ้ยระเบิด เพื่อนมา ละ
U A V online.
ไป เข้าไปก่อนเลย โดนมา เจอละ ล่วง กลับไปดูผลงาน โดน
Friendly hunter-killer drone deployed.
ไป อุ้ย ไปไหนวะน่ะ หายไปเลย ไม่น่ารีบเลย คอนแทค ล่วง ระวังซ้าย เอาเพื่อนนี่ว่ะ ขวา ไป วิ่ง ส่อง เสียงฝีเท้า นี่ไงเจ้าของ ไปไหน เจอยิงไล่หลังไป ปล่อยเพื่อนยิงไปก่อน ล่วง <laughs> นี่ไง
Predator missile on standby.
ตามเพื่อนไปซะ
Friendly Predator missile inbound.
โอ้ย มันอยู่ในเรือนี่หว่า ลูกโม่ สลับปืน หนึ่งตัว
We've taken the lead.
วิ่งมาทำไมเนี่ย สลับแม็ ก
Keep on them. We're winning this one.
เสียงฝีเท้า เสียงใครตายนะ ล่วง อ้าว ใจเย็น นี่ไง ยิงทำไม สลับแม็ก
Hunter killer drone deployed. We're almost there. Keep it up.
วิ่งไปแจกอะปะเนี่ย โอ้ย โดน หนึ่งตัว
U A V recon standing by.
เรียบร้อย
Repeat, U A V recon is standing by.
แมตช์สอง ชนะนะครับ หกสิบต่อยี่สิบห้า ไปด่านใหม่ สองล้อเลย ระเบิด ไป ตูม เก็บสอง ล่วง โอ้ยิงโคตรนิ่งอ่ะ ใครเปิดใหม่วะเนี่ย ขวา หลบ cover เปิดมุม เพื่อนอยู่ คว้างระเบิดไปก่อน ข้ามหัวไปเลย อยู่ข้างในนะ เห็นแดงๆอยู่ ออกไปข้างหลัง ซอง เลเซอร์ใครเนี่ยอุ้ย snipe เอือ
Taken the lead.
สอง มีไหมไม่มีไป สอง ขวาไม่มี cover เสียงแน่นมาก วิ่งไปแล้วระเบิดไปกิน หนึ่งตัว บึ้ม ไม่โดนเลยขวา โดนล่วง หนึ่งตัวโผล่มาทำไม ระเบิดยัดเลย อุ้ยสะท้อน โดนหัวเพื่อนหนึ่งตัว ล่วง
Taken the lead.
กระโดดทำไมเนี่ย ซองรอหนึ่งตัวไกลๆล่วง
Hunter killer drone on standby.
อีกหนึ่งตัว หลังรถเพื่อนวิ่งไปละ เรียบร้อยหนึ่งตัวคอนแทคล่วง สลับแม็ก
U A V online.
ไปโดนมา เอาโดนไปกิน
Killer drone deployed.
บึ้มตาย <laughs> หนึ่งตัว ไกลๆอ๋อเพิ่งเกิดนี่หว่า เพิ่งเกิดเรายิงไม่ตายนะหลบก่อนสลับแม็ก ซอง มาแล้วมาแล้วเห็นขาแล้ว อ่าใช้รถไป cover ได้ ไกลๆหนึ่งตัวซองยิงไม่โดน
Taken the lead.
ปล่อย อุ้ยคว้างระเบิดมา มาเล่นของหนักเหรอเจอนี่เข้าไปหนักกว่า ส่องใครอะ ยิงสวนเข้าไปเลยไม่มี ตีนเสียง ชนะ วิ่ง เอ้าไปสร้างโล่ทำไมกดผิดใช่ไหมเนี่ย พอดีเหมือนกัน เงียบมากตอนนี้ ได้ยินเสียงปะทะ ระเบิด
Enemy contact.
คอนแทคข้างล่าง วิ่งไปละระเบิดไปกิน บึ้มผมไม่ทันอยู่ข้างล่าง
U A V online.
ไปค่อยๆไป เปลี่ยนแม็ก เสียงฝีเท้าวิ่งมาแล้ว อยู่ไหนเนี่ยนี่ไงเจ้าของเสียง โอ้เขาไหวกว่า ยอม ไปค่อยๆไปซอกตึกนี่แหละ มีไหมไม่มี ไปไปต่อ ซองหนึ่งตัว ล่วง ระเบิด
We've taken the lead.
รอเลย ไม่มีวิ่ง สลับ แม็ก
Friendly hunter killer drone deployed.
Wala ta dun. Uy, nag-start.
ซอง ล่วง อยู่ในตึก ระเบิดเตรียม ไป บึ้มไหม ลวง อีกหนึ่ง ย้อย บึ้ม ไม่โดนใครเลย สลับแม็ก
U A V online.
ซ้าย คอนแทค เอื้อ
We've taken the lead.
หลังหิน ระเบิด ตามไปเลย
Objective almost complete. Keep it up.
สลับแม็ก ตูม ไม่ตาย เราอ้อมซ้ายดีกว่า หลังหิน เอาระเบิดไปกิน จบแมตช์ละ ชนะ หกสิบต่อยี่สิบห้า คว้างระเบิด ตูม ลูกสองต่อเลย ร่วง สองรอไว้ สามชุด ไม่โดน เดี๋ยวต้องมา มาดิ มาดิ หายไปแล้ว อยู่ข้างหลัง สลับแม็ก โอ้ยิงเป็นชุดเลยอะ โดนไหม มาดิ มาดิ ร่วง เพื่อนเก็บก่อนโอ้ยขวา เอื้อ ค้าง ไป อุ้ยตาย โดนระเบิดนะนะ ขวา ไม่มี เสียงปะทะกัน คอนแทค ร่วงไปแล้ว ระเบิด ยิงซ้ำเลย สองลูกแถม ไม่โดน
We lost the lead.
วิ่ง cover ซอง คอนแทค หนึ่งตัว ล่วง โอ้เราก็เกือบเหมือนกัน
Heads up, team.
ฟื้นฟูละ
Enemy U A V spotted.
สไนด์หนึ่งตัว สลับแม็ก หลบทำไม ล่วงไป ล่วง คอนแทค สองตัว ล่วง
U A V recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by. U A V online.
ปะทะกันแถบซ้าย ถอยก่อน ขึ้นบันได ประตูละ ซ่อง
Hunter killer drone deployed.
ไม่มี เสียงปะทะกันอยู่ด้านหลัง ซ้าย ตายแล้ว
We've taken the lead.
โอเค ไป ดันซ้ายเลย คอนแทค ล่วง เช็คขวา ส่อง วิ่ง เพื่อนยิงอยู่ หนึ่งตัว หลัง โอ้ยยังแดง เพิ่งเกิดใหม่ ให้เพื่อนดันไปก่อน
U A V online.
We're almost there. Keep it up.
Grenade!
It's too close. Fight harder. Heads up. Enemy U A V spotted. We've taken the lead. Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
Target down!
Keep on them. We're winning this one.
Frag out. Headshot. Grenade out. Tango down. Enemy down.
We've taken the lead.
Tango down! Changing back! I'm hurt! Cover me! Target's in sight! Enemy down. Reloading, cover me.
We've taken the lead.
Sniper down.
Enemy U A V spotted. Hunter killer drone ready for deployment.
Grenade!
U A V online. Friendly hunter killer drone deployed. Predator missile on standby. Predator missile inbound. We've taken the lead.
ขว้างระเบิด ไม่โดน โอ้ อุ้ยหน้าต่างหน้าต่างหนึ่งตัว
Targets in sight.
สไน ล่วง
Enemy down.
โอ้ยหนึ่งตัววิ่งมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ล่วง สลับปืน เปลี่ยนแม็ก ให้เพื่อนไปก่อนเลย อุ้ยใครยิงวะน่ะ ที่เดิมโอ้โหแอบ หลังหักไป
Sniper down. Changing mag.
นี่เพื่อน เปลี่ยนแม็ก ซอง ไป
We've taken the lead.
เพื่อนขวาเราซ้ายซองหนึ่งตัว ล่วง
Hunter killer drone ready.
เพื่อนไกลๆหนึ่งตัวเปลี่ยนแม็ก โอ้โหสองเลย อ่าโดนไปกิน
Friendly hunter killer drone deployed.
ตุ้ม ล่วง
U A V online.
เออ วิ่งต่อ
We've taken the lead.
เสียงน้ำไหลดังมากอะ ระเบิด เอาไปกินก่อนหนึ่งลูกเคลียร์ทาง คอนแทค สไลด์มาตาย เสียงไก่ ต่างๆมีไหมไม่มีคอนแทค อุ้ย เออ สายใช่ไหม
We've taken the lead.
รอแป๊บ
Keep on them. We're winning this one.
เพื่อนเก็บแล้ว ส่องรอคอนแทค
Hurting. Fighting.
ยิงยัดเลยตาย ค่อยๆดัน หน้าต่าง เคลียร์ขวาเข้า
Contact with enemy.
สไลด์สไลด์ล่วง สลับปืน ไม่มีเปลี่ยนแม็ก
Reloading.
ระเบิดเข้าหน้าต่างไป
Grenade out.
ถึงไหม ไม่ถึง ขวาเข้า หน้าต่าง ล่วง
Recon ready for deployment. U A V online. Heads up, team. Enemy U A V spotted.
สองค่อยๆเปิดมุม เฮ้ยระเบิด ใครเป็นเจ้าของระเบิดไปดูดิ
Target down.
จบเกมก่อนชนะอีกแล้วนะครับสามสิบต่อสิบเก้า ไปเปลี่ยนฝั่ง M สิบหก เหมือนเดิมรอบนี้ ลุย เสียงฝีเท้าดังมาก สอง ไปเพื่อนไปก่อนเลย เอื้อโดนยิงไล่หลัง ส่องรอเลย ใครยิง มีไหมไม่มี ระเบิดโดม หายละ ระเบิดตูม หนึ่งตัววิ่งเข้าไปแล้ว โอ้ใช้มีดวิ่งโคตรไวอะ รอ เพื่อนนี่หว่า ไปค่อยๆดัน ซองซ้ายประตู ขวา ส่องรอ ไม่มี ไป อ่าได้ปืนแล้ว โหเดินช้าเลยอะ ไม่เป็นไร ใครมาเล่นระเบิดแถวนี้เนี่ย ไม่มีลูกค้า ลัน ด่านนี้เล่นยากอะเนี่ย ซอกมันเยอะ
We've taken the lead.
ขวามือ เพื่อนเก็บละ ลูกค้าไปไหนหมดแน่ขอร้องหน่อย โอ้โหหมดละ ขวา เข้ามาแล้วสองเลยล่วง
On standby.
ดับเบิล
Predator missile inbound.
อ่า โอ้ในคานี่น่ะ เออจ่อยิงเลย โหดเกิน ไป ถือโดนรอเลยมีไหม ถ้ามีจะตูม แน่
U A V online.
ไม่มี สลับปืนก่อน ขวาเคลียร์ เสียงฝีเท้า
We've taken the lead.
ด้านหน้า
Hunter killer drone deployed.
โดนไป โดน โดนปะวะน่ะ เฮ้ยมีด โอ้
We're almost there.
เล่นมีดตาลายเลยวะ
Keep it up.
วิ่งไวขนาดนี้ อุ้ยลั่น พวกเดียวกันขอโทษที ส่องรอ ระเบิดไป
We've taken the lead.
ประตู เคลียร์ขวาเล็ง
U A V online.
ไม่มีซ้าย ว่าง นี่ไงล่วงกระโดดทำไมขวา โดนขาล่วงไป ระเบิดไปกิน อืมบึ้มซองรอเลย โดมอย่างเงี้ย
Friendly hunter killer drone deployed.
รอเลย ฝีเท้า
Taken the lead.
อยู่ในบ้านหนึ่งตัว contact ล่วง
Keep it up.
สลับแม็ก contact ไปละ แต่ต้องโผล่นี่ไงเข้าหัว
Ready for deployment.
สลับแม็ก วิ่งมาไม่โดนล่วงเอือเราสิล่วง วิ่งต่อ
U A V online.
มามามา ขอสักดอกคือ ตามเพื่อนให้เพื่อนยิงก่อนเลย โอ้ไม่ทัน จบเกมละชนะเหมือนเดิม สกอร์หกสิบต่อสี่สิบเอ็ดนะครับ